สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องสาธุ เก้าสิบเก้า และวันนี้เราจะมาสรุปคำทำนายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับปีมะเส็งหรือปีงู ก่อนจะรับฟังคำทำนายเพื่อนๆอย่าลืมให้กำลังใจพวกเราด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดคำทำนายและเคล็ดลับต่างๆ เพื่อเตรียมตัวรับความปังกันตลอดทั้งปีเลยจ้า สำหรับเพื่อนๆชาวงูในปีนี้จะเป็นปีที่เพื่อนๆจะมีสุขภาพกายและสุขภาพใจที่ดี พร้อมที่จะลุยในธุรกิจการงานของเพื่อนๆอย่างเต็มที่ แต่อย่างไรก็ตาม เพื่อนๆไม่ควรที่จะละเลยที่จะใส่ใจและดูแลสุขภาพของตัวเอง โดยเฉพาะเรื่องที่ส่งผลกับกระเพาะอาหาร เพราะเพื่อนๆอาจจะหักโหมทำงานหนักจนลืมรับประทานอาหารให้ตรงเวลาค่ะ เรื่องความรักของเพื่อนชาวงูในปีนี้ก็จะมีแต่ความสดใสค่ะ สำหรับคนที่ยังโสด เพื่อนๆจะมีโค้ชส่วนตัวที่จะคอยช่วยแนะนำเพื่อนๆในการบริหารเสน่ห์ ให้เป็นที่ดึงดูดและมีคนเข้ามาอย่างมากเลยล่ะค่ะ เพื่อนๆสามารถที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคนที่เพื่อนๆถูกใจให้ก้าวหน้าได้อย่างไม่ยาก แต่เพื่อนๆต้องคอยควบคุมอารมณ์และอย่าหัวร้อนจนเกินไป เพราะสิ่งนี้จะเป็นต้นเหตุทำลายความสัมพันธ์ได้ง่ายๆเลยล่ะค่ะ ในความสัมพันธ์ที่เพื่อนๆกำลังจะเริ่มต้นครั้งนี้ เพื่อนๆไม่ควรที่จะใช้เงินเพื่อซื้อความรักและความสัมพันธ์ ควรพยายามที่จะแยกกระเป๋าเงินใช้จ่ายให้ชัดเจนตั้งแต่แรก เพื่อไม่ให้เงินเป็นตัวแปรหลักในความรักและความสัมพันธ์ครั้งนี้ค่ะ ส่วนเพื่อนๆที่มีคู่อยู่แล้ว ปีนี้เพื่อนๆอาจจะมีปัญหามีเรื่องทะเลาะกันบ่อยอยู่สักหน่อยค่ะ การควบคุมสติอารมณ์และระมัดระวังคำพูด จะทำให้ปัญหาในความรักของเพื่อนๆในปีนี้เบาบางลงได้ค่ะ เรื่องการเงินของเพื่อนๆชาวงู ในปีนี้จะมีความมั่นคงเพิ่มมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด จากกระแสการเงินสะพัดเข้ามารัวๆจากธุรกิจการงานที่ดีของเพื่อนๆ สำหรับเพื่อนๆที่ทำงานประจำ แน่นอนว่าเพื่อนๆจะมีรายได้ที่มากขึ้นไม่ว่าจะค่าคอมมิชชั่น รายได้เสริม หรือแม้แต่เงินเดือนที่ปรับขึ้น และเพื่อนๆจะมีโอกาสได้รับโบนัสก้อนโตในช่วงปลายปีอีกด้วย สำหรับเพื่อนๆที่ทำธุรกิจ เพื่อนๆก็สามารถที่จะเก็บเกี่ยวผลกำไรจากธุรกิจของเพื่อนๆได้ และสร้างส่วนแบ่งในตลาดได้มากขึ้น เอาแบบว่าออเดอร์เข้าแบบปังๆรัวๆกันเลยละค่ะ สำหรับการลงทุนของเพื่อนๆชาวงู ควรจะลงทุนแบบระยะยาว จะได้รับผลตอบแทนการลงทุนเป็นอย่างดีเลยค่ะ เพื่อนๆไม่ควรที่จะลงทุนอะไรที่เป็นความเสี่ยงสูงหรือการลงทุนระยะสั้นเป็นอันขาดค่ะ เรื่องการงานของเพื่อนๆชาวงูในปีนี้ จะมีโอกาสที่ดีพอสมควร แม้ว่าเพื่อนๆอาจจะมีคนรอบตัวที่ไม่ค่อยหวังดีเท่าไหร่นัก ทำอะไรหรือพูดอะไรลับหลังให้เพื่อนๆไม่สบายใจ แต่ตราบใดที่เพื่อนๆไม่ได้เอามาใส่ใจและรักษาระยะห่าง เพื่อนๆก็จะไม่ต้องปวดหัวกับเรื่องเหล่านี้เลยค่ะ เพื่อนที่ทำงานประจำในปีนี้ เพื่อนๆจะสามารถโชว์ศักยภาพในการทำงานของเพื่อนๆออกมาได้อย่างเต็มที่ และจะมีผลงานที่ทำได้เป็นอย่างดีและได้รับคำชื่นชมจากหัวหน้าไม่ขาดปาก ซึ่งส่งผลต่อการพิจารณาในการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งและการขึ้นเงินเดือนของเพื่อนๆอย่างมากเลยล่ะค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่ทำธุรกิจ เพื่อนๆจะสามารถฝ่าฟันปัญหาและอุปสรรคทั้งหมดได้อย่างง่ายดาย ความสำเร็จในธุรกิจจะมีแบบปังๆรัวๆ ขอแค่เพื่อนๆทำธุรกิจให้อยู่ในเกณฑ์แบบไม่ผิดกฎหมาย ธุรกิจในปีนี้ของเพื่อนๆก็จะสดใสได้ดั่งใจหวังเลยล่ะค่ะ ฝากเพื่อนๆติดตามสรุปดวง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของราศีอื่น รวมทั้งสรุปดวง สิบสอง ราศีรายเดือนได้ในคลิปต่อไป เพื่อเตรียมตัวปังตลอดทั้งปี เพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างก็แวะเข้ามาเม้าท์มอยพูดคุยกับเราได้ในคอมเมนต์ด้านล่างนะคะ พร้อมทั้งให้กำลังใจและติชมเพื่อการพัฒนาต่อไปของช่องสาธุ เก้าเก้า สุดท้ายนี้ขอบอกว่าใครที่กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ขอให้ปังทั้งปี สาธุ เก้าเก้า จ้า